หลับตาก่อนค่ะหลับตาก่อน แต่ไม่ไหวแล้วหลับตาก่อน นับ1 ถึง 3แล้วค่อยลืมนะคะ ค่ะ
ผมว่ามอบข้างบน มันโล่ง ที่โล่ง ที่โล่งลองเข้าไปดู
ตรงไหนอยากได้ยกมือนะคะตรงไหนอยากได้ยกมือนะ
เด็กๆฝั่งโน้นชะโงกหน้าออกมาลูก อันนี้หนูไป ชะโงกหน้าเอามือขึ้นมาอะไรเฮ่ห้าไป เด็กๆฝั่งโน้นชะโงกหน้าออกมาลูก อันนี้หนูไป ชะโงกหน้าเอามือขึ้นมาอะไรเฮ่ห้าไป
ตรงไหนอยากได้ยกมือนะคะตรงไหนอยากได้ยกมือนะ
ครับ ครับหนึ่งสอง
พร้อมนะคะ
ได้ ไม่เห็นร่มเลย
ช่างภาพช่างภาพ
ได้
มันไม่ไหลไปเราเลยเราต้องเลย ก็ฝั่งนี้ไปไหล ได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ๆแต่งตัวแป๊บนึง
แล้วแต่ลมอ่ะ ถังหายแน่นอน ขอที่ครับ3 2 1ขอ2 1
เขาต้องทำไง
เท้าเอวเท้าเอวข้างที่ ใส่มือเท้าเอว
ได้เลยนะ
โอเค แบบเมื่อกี้แหละแบบเมื่อกี้แหละ โอเค3 2 1
99 บาท 999
นั่งได้กี่คนครับ
นี่
ถอดแมสไหมครับสวยๆ
โอ้ตายละ
ฮะแล้วหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวก่อนหันหน้ามาทางนี้ หันหน้าทางนี้กำลังดีเลย
โด
ปั่นมาทางนี้ก่อนปั่นมาทางนี้ก่อน มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
ขับไปหาช่างภาพให้ถ่ายรูปก่อนลูก
โอ้โห
เอารูปก่อนแล้วเดี๋ยวไปไหนค่อยไป
เดี๋ยวให้มันอยู่นิ่งๆได้ไหม
คันนั้นน่ะนางไวมาก
มาสองคนนี้โผล่หน้ามา มาหันหน้ามา
มันมีคันเร่งไหมเนี่ย
น้ำใส่หน้าเพื่อนนะลูก ไปฉีดน้ำใส่แอปเปิ้ลเลย หนู
อีเปิ้ลปั่นไปตรงแดดนู้น
ยิ้มให้กับช่างภาพด้วยค่ะ
มาหมุน
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ถ่ายพี่สวยพี่สวยๆก่อน
เจ็บเท้าเลย
สนุกไหม
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่นให้พี่ๆเขาเล่นชัด ไม่หรอกหนูถ่ายมือถือเสร็จแล้วเดี๋ยวได้ส่งเพื่อตั้มมาเลยมันง่ายดี มันจะไม่ต้องรอตัด ถ่ายไป15 วิ15 วิ
ใช่ไหม
ใส่พื้นที่ก่อนนะลูก แม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
โอเคครับ
โอเคครับ
มองกล้องนะครับ
ไป ได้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  โอเค ได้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 อยู่
ถังหายแน่นอน ขอที่ครับ3 2 1
ปั่นมาทางนี้ก่อนปั่นมาทางนี้ก่อน มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
ค่ะไปหาช่างภาพให้ถ่ายรูปก่อนลูก
โอ้โห
เอารูปก่อนแล้วเดี๋ยวไปไหนค่อยไป
เดี๋ยวให้มันอยู่นิ่งๆได้ไหม
คันนั้นน่ะนางไวมาก
มาสองคนนี้โผล่หน้ามา มาหันหน้ามา
มันมีคันเร่งไหมเนี่ย
น้ำใส่หน้าเพื่อนนะลูก อย่างนั้นนะครับผมนะ ไปฉีดน้ำใส่แอปเปิ้ลเลย หนู
อีเปิ้ลปั่นไปตรงแดดนู้น
ยิ้มให้กับช่างภาพด้วยค่ะ
มาหมุน
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ถ่ายพี่สวยพี่สวยๆก่อน
เจ็บเท้าเลย
สนุกไหม
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่นให้พี่ๆเขาเล่นชัด
ของอีกเอง
ไม่เอาหนูถ่ายมือถือเสร็จแล้วจะได้ส่งเพื่อตั้มมาเลยมันง่ายดี มันจะไม่ต้องรอตัด ถ่ายไป15 วิ15 วิ
ใช่ไหม
อาศัยพื้นที่ก่อนนะลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
<laughs> ครับ เดี๋ยวพี่ๆแต่งตัวแป๊บนึง
แล้วแต่ลมอ่ะ ถูกไหม ได้
ได้ค่ะ
ครับแล้วเรา
ไม่ไป
มันไม่ไหลไปเราเลยเราเลย แล้วฝั่งนู้นไปไหล
ขึ้นไปได้เลย
ได้เลยครับ
ปังปัง ปังปังปัง เดี๋ยวเราไปที่สาม